Thailand Thailand นนทบุรี Thailand นะคะ Thank you so much นะคะ นี่นะคะ แวะมากินข้าวได้นะคะ แวะมากินข้าวได้นะคะ คุณเอ็นบ้านเก๋ๆ Channel นะคะ เปิดเข้าไปดูได้เลย ยินดีต้อนรับนะคะ ยินดีต้อนรับทุก love ทุกไลค์นะคะ แบบนี่ ตอนแรกเราคิดว่าหม้อนี้มันจะไม่พอแล้วเนี่ยทำไปก็ใจสั่นไป <laughs> ใจเต้นตุบตับตุบตับจะใส่หมดไหมเนี่ย ปรากฏว่ามันก็ ขอชิมอีก ท่านเมินท่านเมินมา กินเปล่าแกงส้ม ขอบคุณนะคะ พี่เปิ้ลมาค่ะ แมวยิ้ม thank you so much นะคะ ทุก love ทุกไลค์นะคะไม่ต้องปรุงแล้วนะคะ ขอบอก เผ็ดหวานมันเค็มเปรี้ยว ครบรสนะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะ แกงส้มก็จะเผ็ดเปรี้ยวหวานเค็มอร่อยแซ่บแซ่บอีหลีนี่ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราปิดฝาแป๊บหนึ่งนะคะ ปิดฝาให้มันเดือดแป๊บหนึ่งแล้วก็มาเตรียมกุ้งนะคะ เตรียมกุ้ง เดี๋ยวเราเอามาใส่กุ้งอีกทีนะคะ กุ้ง600ตัว ปานนั้นยังไม่ได้เอาขี้เอาเส้นหลังออกอีกต่างหากนะปานนั้น นี่นะคะ ขอปาดแป๊บหนึ่งกุ้งเนี่ยเป็นกุ้งสดนะคะเพิ่งซื้อมา แต่ว่าเราจะปอกเปลือกไว้ ปอกเอาเปลือกกุ้งออกก่อน แล้วก็เก็บล้างทำความสะอาดเก็บ นี่600ตัว พอใส่กุ้งไปแล้วหาไม่เจอใช่ไหมกุ้ง กุ้งหาไม่เจอนะคะ นี่โอ้ยนี่1 2 3 4 5 6 นี่นะคะ6ตัวนะคะเดี๋ยวเอาออกก่อนขอบคุณหลายๆนะคะขอล้างมือนิดนึง เสร็จแล้วนะคะ ดูโอ้ยโอ้ยกุ้ง นี่นะคะ กุ้ง น่ากินมาก กุ้งก็หายไปในพริบตาเลย กุ้งหายไปในภายในพริบตาเลย600 ตัว ขอบคุณนะคะ นี่พอแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขออนุญาตปิดไฟนะคะ แล้วเราจะมากินข้าวกันแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้ว มากินข้าวกันต่อได้เลยนะคะ ปิดไฟได้เลย แกงส้มเนี่ยเขาบอกว่าอะไรนะ ยิ่งอุ่นยิ่งอร่อย ยิ่งกินแบบว่าค้างคืนนะยิ่งอร่อย ยิ่งค้างคืนก็ยิ่งอร่อย ขอบคุณนะคะ คุณยายเอสพีพรพร มีใครมาไหมโทรศัพท์ไม่เลื่อนอีกแล้วแน่เลย คุณเคน คุณเคน ขอบคุณนะคะ คุณเคนพนมไพรคุณวันชัย คุณวันชัยยินดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สวัสดีค่ะ คุณวันชัยฮัลโหลฮัลโหลนี่นะคะ แกงส้มแซ่บๆนะคะ orange orange แกง orange <laughs> พูดยังไงเนาะน้องดา ไม่รู้จะพูดว่ายังไงเนาะแกง orange ปานานพนานแกง orange แกงส้มนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามากินข้าวกันนะคะ จัดโต๊ะกินข้าวกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนี่นะคะ เรายังไม่ได้ตักใส่บาตรเลย เดี๋ยวขออนุญาตตักใส่บาตรนะคะ วันนี้เราแกงใส่บาตรด้วยนะคะ Thank you so much นะคะ Hello my friend มันก็จะดูเหมือนจะวุ่นวายนิดนึงนะคะ